ดูข่าวสวัสดิการแห่งรัฐโครงการต่างๆ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ สตางค์ตอบชัดประจำวันที่ 23 เมษายน 2565 นะครับ มีคุณผู้ชมหลายท่านถามสตางค์มาว่า คนที่ไม่มีบัตรคนจนแต่เป็นผู้สูงอายุอายุ 60 ปีขึ้นไป มีสิทธิ์ที่จะได้เงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเหมือนบัตรคนจน 500 บาทในวันนี้หรือไม่ สตางค์ไปค้นหาข่าวมาแล้วนะครับ ขอกราบสวัสดีคุณวารีแว่นแก้ว ท่านเป็นรองอธิบดีกรมบัญชีกลางนะครับ ท่านประกาศย้ำชัดเลยว่า คนที่ได้รับเงินเบี้ยยังชีพ 500 บาทในวันนี้เนี่ย เฉพาะคนที่มีบัตรคนจนและเป็นผู้สูงอายุเท่านั้น ใครที่ไม่มีบัตรคนจนถึงแม้ว่าจะอายุ 60 ปีก็ตาม จะไม่ได้เงินในวันนี้ เพราะฉะนั้นคลิปนี้เคลียร์ชัดนะครับ ใครที่อายุ 60 ปีขึ้นไปไม่มีบัตรคนจน ไม่ต้องเอาบัตรหรือ ATM อะไรไปเช็คในธนาคารนะครับ ไม่มีการโอนเงินเข้าบัญชีของคุณนะ อันนี้เคลียร์นะครับ หากคุณผู้ชมท่านใดที่เป็นกลุ่มผู้สูงอายุ อยากจะให้สตังค์ตามข่าวอะไรเกี่ยวกับเบี้ยยังชีพ เกี่ยวกับเงินสวัสดิการต่างๆของผู้สูงอายุ คอมเมนต์มาใต้ล่างได้ เดี๋ยวสตังค์จะนำสิ่งที่คุณอยากรู้ไปหาคำตอบจากข่าวภาครัฐบาลที่น่าเชื่อถือ และเอาความจริงมาบอกคุณผ่านหน้าจอ YouTube ดูข่าวจริงอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดียจะส่งข่าวจริงให้คุณถึงหน้าจอ YouTube ครับ มีคำถามเกี่ยวกับโครงการสวัสดิการต่างๆ จากรัฐบาล หรือจะให้สแกนข่าวจริง หรือข่าวปลอมให้ ทุกเย็นวันเสาร์ 4 โมงครึ่งถึง 5 โมงครึ่งสตางค์เปิดไลฟ์สดนะครับ โทรถามสดๆ ตอบสดๆ กับช่องสตางค์มีเดีย อย่าลืมโทรมานะครับ